สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 มกรานะคะ ปี 2024 ค่ะ เห็นมีแสงแดดจัดแต่เช้านะคะ ก็เลยออกมาเดินเล่น เดินเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็ถือโอกาสหาถ่ายรูปเล่นนะคะ วันนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 องศานะคะ แต่ที่นี่โชคดีอย่างค่ะ เพราะว่าถึงแม้อุณหภูมิจะค่อนข้างหนาวเย็นในช่วงโดยเฉพาะช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะแต่ในช่วงเช้าช่วงสายค่ะ ก็จะมีแสงแดดจัดนะคะแสงแดดก็จะช่วยให้อบอุ่นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมายจราจรนะคะ เตือนว่าข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟนะคะทางข้ามรถไฟ อันนี้เป็นหลักโฉนด อันนี้ตอนแรกที่มาดูบ้านเราก็แอบกังวล เอ๊ะ อันนี้คืออะไร <laughs> จริงๆไม่มีอะไรค่ะเขาออกแบบเขาค่อมค่ะ ตรงนี้คือบ่อน้ำบาดาลนะคะ ที่ใช้ภายในบ้านนี่ค่ะ เป็นโชคดีมากเลยค่ะ ที่นี่มีบ่อน้ำเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องจ่ายน้ำประปานะคะ น้ำเหลือเฟือเพียงพอนะคะ พูดผิดพูดถูกขอโทษทีนะคะ มันเป็นบางวันนะบางวันมันก็จะไหลลื่นไปดูที่เนี่ยไอ้ female ไอ้แมวตัวเมียเนี่ยค่ะ พอเขาได้กินอาหารเขาก็แบบ พอเห็นหน้าเราทำเหมือนกับเออฉันก็เป็นแมวตัวสนิทหรือเปล่า หรือคิดยังไงอะชอบเดินตามนะคะ จะไม่ให้ก็อดไม่ได้ เห็นเขามาคอยกันทุกวันเช้าเย็นนะคะโอ้นู่นโอ้โห มองลิบๆสุดเขตนู้นเห็น ทีแรกตั้งชื่อเขาว่า Black Cat นะคะ แต่กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอัปมงคลเหมือนที่เขาว่ามานะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อไอ้ Black Cat เป็น Black List นะคะ Black List List แปลว่ารวยนะคะ ไม่ได้ Black List แบบที่ข้ามเข้านะคะ แล้วก็นางตัวเมียนี่จะชื่อว่าแฮปปี้ค่ะ และไอตัวลูกเขา kitten ตัวลูกเขานะคะ จะตั้งชื่อว่าลักกี้นะคะ พยายามบอกตัวเองค่ะกลัวจะลืมเผื่อจะเป็นสิริมงคลนะคะ จ <laughs> ริงๆก็ไม่ได้มีความเชื่ออะไรเหมือนที่เขาบอกหรอกค่ะ แต่ก็เพื่อความสบายใจค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เนี่ยได้ให้อาหารได้เลี้ยงดูเขานี่มันก็สมควรที่เขาจะว่ากันนะคะ เลี้ยงดูแมวดำแมวสุดที่รักของเราก็เลยต้องจากไป นอกเรื่องอีกแล้วอ่ะจะพาเดินออกกำลังกายชมรอบๆบ้านนะคะนู่นนะคะเห็นดำๆริบๆที่ปลายเขตเนี่ย ดูซิไอ้น้องไอ้แบ็คลิสนั่งอยู่นู่นค่ะเพราะที่เคยบอกอะค่ะ บ้านเก่าเขาอยู่ติดเขตรั้วด้านหลังนั่นแหละค่ะเขาก็เลยพอได้กินอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะมักจะเดินกลับไปที่บ้านเก่าของเขาที่ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ เป็นสถานที่ห้ามเข้าอะค่ะ แล้วก็มีซากปรักหักพังทั้งบ้านและทั้งรถอีกหลายคันนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ ติดเขตกับบ้านเรารั้วที่ทำกั้นไว้ก็ ผุพังลงไปแล้ว ดูสิดูสิเขา ดูสิทำเนียนตีสนิทเห็นเราเดินแล้วก็มาเดินด้วยอ้อล้อเหลือเกินฮะ ฮะเจ้าแฮปปี้นางแฮปปี้ <laughs> เปลี่ยนที่เออมีนกบิน <laughs> มีนกบินสวยด้วยค่ะ อันนี้กองเศษไม้เนี่ยก็เอามากองหลายวันแล้วที่ผ่านหลายวันผ่านมาก็จะมีฝนตกมีพายุเข้าไปเลยโอ้ยดูสิ ถึงว่าทำไมตัวเขาชอบมอม มาลักมาแลกอยู่บ่อยครั้งเขานอนนอนกลิ้งเกือก <laughs> พูดผิดพูดถูกจะพยายามนะคะ หนาวก็หนาวจริงจริงจริงหนาวค่ะถึงมีแสงแดดแต่ก็ยังถือว่ายังหนาวอยู่ เนี่ยค่ะ <laughs> ดูสิ นาง female happy cat มาเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวที่ดูสิเนี่ย ไอ้แบ็คลิสดูสินอน เกือกกลิ้งอยู่บนกองทราย เพราะว่าพื้นดินแถวเนี้ยเป็นพื้นทรายดูสิคะเขาปีนขึ้นต้นไม้ค่ะเนี่ย เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ไหนน้องไปไหนมา ดูสิถึงตัวมอมแมมเลย กลิ้งทำไมแบบนั้นล่ะลูก วันก่อนพยายามเอาแป้งฝุ่นจะโรยใส่ตัวเขาค่ะจะกันเห็บโอ้โหโรยได้ครั้งเดียวแค่นั้นแหละเขาไม่ไว้ใจอีกเลย วิ่งหนี แต่ไอ้ที่สิ่งสกปรกทรายพื้นทรายนี่ไม่เห็นมีใครต้องใช้ก็เห็นมานอนกลิ้งเกือกอยู่เล่นอยู่จนตัวมอมแมม เนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะไอ้รั้วที่ติดกันข้างหน้าคือรั้วเขตข้ามไปนี่เป็นบ้านของน้องแบ็คลิสนะคะ ไอ้น้องแมวตัวโตเมื่อกี้ค่ะ อันนะคะ <laughs> ไม่ส่องของเขาดีกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ ย้อนแสงนะคะ ข้างนอกนู้น อันนี้เป็นต้นโอ๊กค่ะ ที่เนี่ยเมืองเนี้ยจะมีต้นโอ๊กเยอะมากค่ะ ต้นโอ๊กเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ขึ้นได้ดีมากในพื้นที่ทางนี้นะคะ เหมือนกับสามีเคยบอกเล่าว่าสมัยดั้งเดิม สมัยที่อาจจะยังไม่เจริญนะคะ ชาวบ้านชนบทนะคะเขาก็เวลาเข้าหน้าหนาวนะคะเขาก็ใช้ไม้จากต้นโอ๊กนะคะ ในการเป็นเชื้อเพลิงก่อผิงไฟให้ความอบอุ่นนะคะ เนี่ยค่ะต้นกล้วยที่มีอยู่ต้นเดียวค่ะ ซื้อมาปลูกปีที่แล้วอะค่ะพอหน้าหนาวที่ผ่านมาก็ตายไปเหี่ยวแห้งไป แต่พอพ้นหนาวก็ฟื้น แล้วพอมาหนาวปีนี้ค่ะเป็นปีที่สองค่ะเขาแห้งเหี่ยวลงไปอีกละ แต่ก็หวังว่าพ้นหน้าหนาวแล้วเขาจะฟื้น <laughs> ดูซิดูซิ แค่ให้อาหารหน่อยทำตีซี้ตีสนิทนะคะ มาอยู่ได้เห็นเราเดินแล้วมาบ้าง <laughs> ดูสิดูสิวิ่งเล่นวิ่งเล่น ไหนลูก อือฮะน้องมาอยู่ตรงนี้เหรอฮะ จะไปไหนก็ไปแล้ว เนี่ยค่ะ ให้ดูต้นกล้วยอีกรอบหนึ่ง จริงๆก็ที่ก็กว้างแต่คิดว่าคงทำอะไรได้ไม่มากค่ะจริงเพราะว่า นี่ค่ะเป็นดินทราย นะแต่ก็ <laughs> คงจะแค่ไว้เดินออกกำลังกายอะค่ะ แต่จริงๆถ้าจะอยู่ถาวรอยู่ยาวถ้าจะพัฒนาจะปลูกอะไรก็ คงต้องซื้อดินแล้วก็ สะดวกค่ะเพราะว่า เจ้าของบ้านเดิมเขาวางระบบเนี่ยค่ะมีก๊อกน้ำมาวางไว้ทั่วนะคะถ้าจะปลูกพืชผักอะไรก็มีน้ำรดน้ำใช้สะดวกเลยค่ะ โอ้ยดูไม่น่าเชื่อเลย ตระกูล Black Cat ทำตัวเนียนเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ไปซะแล้ว โอ้โหวิ่งอย่างมีความสุข วิ่งเล่น ความที่เขาคงเป็นแมวจรมานานตั้งแต่เจ้าของจากไปอะค่ะคงไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะวิ่งหาอาหาร จับแมลงกินเองบ้างจับไม่ได้ก็ไปวิ่งวนเวียนบ้านโน้นบ้านนี้ขออาหาร แล้วเขาบอกว่า <laughs> มีคนเล่าว่าพอช่วงหน้าหนาวนี้เขาจะหาอาหารได้ลำบากค่ะเขาก็เลยได้มา ขออยู่บ่อย พอให้เขาครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เลยมาอยู่เรื่อยเลยตอนหลังดูจะเหมือน มารับอาหารประจำเลยค่ะทุกเช้าทุกเย็น มะนาววายแล้วค่ะเนี่ยร่วงหล่นเต็มพื้นเลย ดูสิ <laughs> แมวดำที่เขาไม่เลี้ยงเขาไม่นิยมเลี้ยงโบราณว่าไว้ เลยเปลี่ยนชื่อให้นะคะตัวโตนี่เป็นน้อง Black Rich นะคะ Black Rich แปลว่ารวย Black สีดำนะคะตัวนี้ happy ก็คือมีความสุขนะคะแต่ตัวลูกเขาอะตัวลูกเขาไม่ค่อยเห็นนะคะมาเป็นบางวันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน ลูกเขาเลยจะตั้งชื่อว่าลัคกี้นะคะ ไม่ได้บอกใครให้จำนะคะไปเอาบอกบ่อยๆนี่เพื่อให้ตัวเองได้จำ <laughs> จะได้ไม่เรียกผิด <coughs> พยายามนะคะไม่อยากก็ไม่ได้ใจเชื่อเป็นคนไม่เชื่อไม่งมงายเรื่องอะไรต่ออะไรละค่ะแต่บางครั้งก็ เขาเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> ก็เลย จะไม่เลี้ยงก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเขามารออยู่ทุกวันนะคะแต่ถ้าจะเลี้ยงก็เลยจะลอง <coughs> ขอโทษทีค่ะ ถ้าจะเลี้ยงก็เลยจะลองเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะไม่ใช่ดอกไม้เริ่ม คามิเลีย อุ้ย ไม่มืดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยคามิเลียเริ่มวายแล้วค่ะเนี่ยค่ะร่วงหล่นเต็มพื้นเหมือนกัน ใกล้จะวายแล้วค่ะ ตอนปีแรกที่มาเห็นมาเจอเขาออกดอกนะคะเป็นอะไรที่โอ้ยตื่นเต้นมากเห่อมากก็ถ่ายรูปโชว์อยู่แทบทุกวัน <laughs> ปีนี้เริ่มจะชินเริ่มจะลืมไปบ้างแล้ว อันนี้มีแสงแดดด้านทิศตะวันออกตรงโน้น นี่ค่ะดอกสวยมากเลยนะคะดอกไม้แห่งฤดูหนาวนะคะหรือกุหลาบกุหลาบแห่งฤดูหนาวค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ รถขับผ่านได้นะคะอันนั้นเป็นรั้วบ้านของเพื่อนบ้าน นี่ก็มันมีอยู่ดั้งเดิมอะค่ะคุณสามีอยากจะเอาออกเพื่อให้ดูโล่งไปนะคะ แต่มาทำท่าดูแล้วก็ไม่ได้ง่าย <laughs> ตัดยากก็เลยต้องคงไว้ เขาคงจะปลูกบังตาสมัยที่บ้านเพื่อนบ้านเขายังไม่ทำรั้วอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ต้นที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นต้นเล็กนี่ไม่ใช่อะไรตอนแรกต้นใหญ่ค่ะ แต่ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ มันรกๆแล้วไม่มีดอกเราก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้ก็เลยตัดกิ่งก้านเขาออกไปซะเยอะเลย ก็เลยเหลือสภาพที่เห็นนะค่อนข้างจะหลอมแหลมจริงๆเขาก็เป็นต้นใหญ่มันอยู่ด้านหลังค่ะเขาคงจะปลูกคู่กันไว้ ดีและโชคดีที่ไม่ตัดให้เกลี้ยงนะคะ พอดีพอเห็นดอกตอนหน้าหนาวแล้วโอ้โหเสียดายที่ตัดทิ้งไปที่ลิกิ่งก้านออกไป ไม่รู้พูดอะไรมาบ้างแล้วนะคะ ถือว่าเดินพาชมรอบๆบ้านในวันที่ แสงแดดจ้านะคะ พยายาม รักษา กายรักษาใจรักษา สุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะคะ ไม่ซึมเศร้า ไม่เสียอกเสียใจนานจากการที่บิ๊กแคทต้องจากไปเมื่อ3 วันที่แล้วนะคะ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ ไม่ได้เตือนใครค่ะ เตือนตัวเองนี่แหละพยายามหาคำพูดพยายามหาเหตุหาผลหาความที่จะเป็นนะคะมาพูดมาคุยนี่ไม่ใช่อะไรค่ะ เตือนตัวเองนะคะ ว่าให้ต้องทำแบบนั้น ชีวิตมันต้องเดินต่อ จะดีใจเสียใจกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนานไม่ได้นะคะ มันมีเรื่องอื่นที่ต้องทำต้องวางแผนต้องทำต้องจัดการอีกเยอะแยะมากมาย ถ้ามัวแต่เศร้าสร้อยเศร้าโศกเสียใจ เสียดายเสียเวลาก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยต้องเข้มแข็งก็พยายามปลอบใจตัวเองนะคะทำดีที่สุดแล้ว ปฏิบัติต่อเขาดีที่สุดแล้วในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ ก็ช่วยให้ความมีความรู้สึกดีขึ้น แข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่โอ้โห บ้าบอคอแตก <laughs> พูดงั้นจริงๆค่ะ เลี้ยงนกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายพอเขาตายเขาเป็นไรทีโอ้โหคน ฟูมฟายร้องไม่หยุด ตาปูดตาบวมนะคะเป็นเอามาก เขาเรียกอะไรประเภทภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเซนซิทีฟไหมคะมีอะไรมา <laughs> สะกิดอารมณ์หน่อยก็ประเภท เกินเหตุนะคะ เดี๋ยวนี้เข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วค่ะเข้มแข็งขึ้นเยอะละ มันก็คงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามอายุตาม วุฒิภาวะที่มีอยู่ประสบการณ์ชีวิตมันก็ จะสอนเราเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ ต้องจัดการต้องบริหารจัดการ วุฒิภาวะทางอารมณ์ของเรานะคะ ตัวเองดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะถ้าเราอ่อนแอเราไม่เข้มแข็งใจเราไม่สู้ ก็คงไม่มีใครมาจัดการมาดูแล มา ทำโน่นทำนี่หรืออะไรต่อมีอะไรได้ตัวเอง เป็นที่พึ่งของตัวเองได้อย่างดีที่สุดนะคะวุฒิภาวะทางอารมณ์คือสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเข้มแข็งก็จะพร้อมที่จะรับมือกับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตที่เหลืออยู่ <laughs> Black Cat เขาคงเบื่อแล้ว <laughs> เขาคงเบื่อที่จะตามแล้วเพราะอะไรทำไมวันนี้มาเดินเวียนรอบบ้านฉันเหนื่อยที่จะตามและไม่ตามและนั่งอยู่โน้นค่ะใต้โคนต้นคริสต์มาสหรือเปล่านั่นแหละค่ะ เดินเวียนมาแล้วโชคดีมีความสุขนะคะอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรนะคะถือว่าเช้านี้ เดินเล่นเดินออกกำลังกายเดิน ถ่ายภาพ พูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าจะมีอะไรคืบหน้าอะไรยังไงพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้คงได้พูดได้คุยกันอีกครั้ง โชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ